บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยเคสนี้นะสามี เป็นอัมพฤกษ์ กินมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านบริษัทไหนอะไรว่าดีกินหมดเลย แต่ ไม่เคยช่วยเลยค่ะไม่เคยช่วยสามีนะคะไม่เคยช่วยสามีได้ดีขึ้นเลยแต่เธอก็ยังไม่หยุดจนวันหนึ่งเธอไม่ได้พบกับเมอริสค่ะอยากฟังแล้วใช่ไหมฉันให้ไปฟังจากปากเขาดีกว่าคุณนันทชัดอยู่ไหมคะคุณนันทชัดคะ
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณนันทชัดนะคะช่วยแชร์ให้สมาชิกเมอริสฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชาญสวัสดี พี่น้องชาวเมอริสทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ดิฉันชื่อนันทฉัตรนะคะ เกตท่าหักนะคะ เป็นสายงานของทีมระนอง เป็นสายงานของ คุณนัทนะคะ ผู้แนะนำที่ให้เข้ามาในเมอริสนะคะ ก็คือคุณพี่วันทิพย์กับคุณพี่วรรณรัตน์นะคะ พี่สองคนนี้คือพี่เป็นเปรียบเสมือนพี่สาวนะคะ บังคับให้เข้ามาจริงๆนะคะ ก็อดีตนะคะ ก็คือเคยทำงานเป็น ผู้จัดการฝ่ายนะคะของ ห้างบิ๊กซีนะคะ แล้วก็ เคยทำงานเครือข่ายมามาก ก็เลยเบื่อ เมื่อพี่เขาชวนมาก็ไม่อยากจะเข้าอะค่ะ แต่พี่เขาเชิญให้เข้ากลุ่มที่เขาจัดกลุ่มของน้ำอารมณ์ดี ก็เลยด้วยความเกรงใจก็เลยเข้าอะค่ะ พอเข้าไปฟังสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง พี่เขาก็โทรมาบังคับให้สมัคร 0 บาทก็ต้องสมัคร ก็ด้วยความเกรงใจก็เลยสมัครอะค่ะ แต่พอสมัครเข้าไปปุ๊บเนี่ยคืออยากจะศึกษาสินค้านะคะ ก็เลยเข้าไป search หาในอินเทอร์เน็ตค่ะ ไปดู ประโยชน์ของคาโมไมล์กับ TERPENE ของกัญชา ทีนี้ก็คือ ได้รับคำตอบมานะคะ ก็เลยได้ตัดสินใจนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์มา ซึ่ง เคยจริงๆแล้วอะค่ะ คือสามีกับแม่ค่ะ สามีเป็นอัมพาตนะคะ ซีกตัว อยู่กับที่ก็ต้องทำงานคนเดียว แล้วแม่ก็เป็นโรคไตนะคะ ระยะที่4 แล้วก็เป็นความดันเบาหวานนะคะ รักษามามากอะค่ะ ยาตัวไหนที่เขาว่าดี เอาทุกอย่างนะคะ มีเงินทำอะไรไม่มีแต่ต้องมีเงินซื้อยาให้สามีกับแม่ จนหมดเงิน บอกตรงๆว่าเทพจะหมดตัวนะคะ จนมาเจอกับเมอริสนะคะ ที่ได้ให้กินครั้งแรกเลยก็คือ ได้แนะนำสมาชิกนะคะ ลูกทีมเขาได้น้ำมาก่อนนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์มาก่อน ยืมเขามาค่ะ ยืมเขามา5 ขวด แล้วก็ให้แม่ดื่ม3นะคะ แล้วก็ให้สามี2ดื่มตอนแรกสามีกระดกเข้าไปแล้วก็กลืนเลย ก็เลยบอกว่า คือทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่แบบไหนก็ตามหรือว่าจะเป็นยาชนิดไหนที่มันเป็นน้ำนะคะบอกสามีว่าต้องอมไว้ก่อนนะแล้วค่อยกลืนแล้วเขาก็กระดกไหมเข้าไปอีกทีนึงเขาก็อมไว้แล้วค่อยกลืนนะคะแล้วก็ ทีนี้เขา ก็นอนแต่ว่าสังเกตนะคะว่าคือปกติเนี่ยเขาจะนอนทุรนทุรายตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าคืนนั้นคือเขานอนปกติไม่ค่อยทุรนทุรายเท่าไหร่แล้วก็ตอนเช้าก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงกินน้ำเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่า มันก็โล่งโล่งดีอะเนาะเขาบอกนะคะก็เลยให้เขากินเรื่อยๆจนหมด2 ขวดนะคะแล้วก็คือไม่ได้ขาดตอนก็น้ำของตัวเองที่สั่งก็มาพอดีนะคะก็ให้เขาดื่มไป เขาดื่มน้ำไปประมาณ16หรือ17 ขวดหยุดประมาณเนี้ยค่ะ เขาเดินได้ปกตินะคะซึ่งตอนนี้ก็ ไปทำงานได้นะคะทำงานได้ปกติแล้ว ซึ่งมันก็เหมือนกับ มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆกับผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ความดันที่เขาขึ้นสูง200กว่า300ก็คือตอนนี้ความดันที่อสมมาวัดก็คือปกตินะคะส่วนแม่ นะคะเบาหวาน น้ำตาลขึ้น300นะคะตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่103แล้วก็ ส่วนความดันตอนนี้ของแม่ก็เป็นปกติ ตอนที่ให้แม่ดื่มน้ำนะคะแม่บวมมากเพราะแม่เป็นไต บวมนะคะบวมแล้วก็แม่ปกติแม่เป็นคนผิวขาวแต่พอเป็นโรคแล้วคือ มันรุมเร้าแกแล้วก็แกก็เครียดด้วยแล้วก็ กลายเป็นผิวดำคล้ำนะคะคุณพี่วันทิพย์ เพื่อนๆใครหลายคนที่มาเห็นแล้วคือก็สงสารแม่ค่ะแล้วก็แต่หลังจากที่แม่ดื่มวันแรกเลยนะคะ ขวดแรกที่แม่ดื่มขึ้นเข้าไป คือตอนเช้าจะเห็นจะรู้เลยว่าอาการบวมของแม่จะยุบลงเลยอะค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือจะให้แม่ดื่มมาตลอดแต่ก็ได้ยินที่คุณหมออันบอกว่าคนเป็นโรคไตไม่สมควรให้ดื่มแต่ว่าด้วยการที่ตัวเองเข้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะพยายามดูหลายหลายที่แล้วก็ เลยให้แม่ดื่มเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะเสี่ยงแล้ว เพราะว่าหลายอย่างที่แม่ให้แม่กับสามี ทานเข้าไปยาหลายๆอย่างแต่พอมาเจอกับตัวนี้ถึงได้รู้ว่า สิ่งที่เราซื้อมาให้แม่ให้สามีทานนะคะเหมือนกับมาฆ่าเขาทั้งเป็นเพราะว่ามันมีส่วนผสมหลายอย่างใช่ไหมคะที่มันไปสร้างกรดในเลือดในร่างกายของเราอะค่ะ แล้ว พอไม่ได้มาดื่มตัวนี้มันก็ไปชะล้างความเป็นกรดในเลือดในร่างกายก็ทำให้แกอาการดีขึ้น อาการยุบของแม่อาการบวมของแม่คือจะยุบลงนะคะแล้วก็ อาการตอนนี้คือดีขึ้นมากค่าไตที่อยู่ในระยะที่4เหลืออยู่ที่2กว่านะคะตอนนี้ซึ่งไปตรวจมาแล้วนะคะ คือแม่เนี่ยค่ะ เวลาแกเข้าห้องน้ำเวลาแกฉี่อะค่ะแกจะ ไม่ฉี่ในโถส้วมนะคะใส่ถังเพื่อสังเกตตัวของท่านเองนะคะแกบอกแล้วแกก็จะเอามาให้ลูกดูแล้วก็ มันจะมีเป็นเกล็ดออกมาเหมือนกับมีอะไรออกมาด้วยนะคะ ส่วนล่าสุดที่ออกมาเนี่ยตอนนี้แกบอกว่าแกโล่งมากเลยเพราะว่า มันจะมีออกมาเป็นก้อนแล้วก็ปนเลือดออกมานิดๆนะคะแล้วหลังจากนั้นแกก็โล่งแต่ว่าที่ดื่มเข้าไปตอนแรกเลยนะคะสามีบอกว่า มันจะรู้สึกมึนๆนะคะมึนๆในหัวก่อนแล้วก็ ในหัวใจเนี่ยรู้สึกว่าเต้นตึ๊บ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 ประมาณ 2-3 วันแต่ว่าดื่มไปเรื่อยๆอาการจะดีขึ้นแล้วก็โล่งขึ้นนะคะแล้วก็หายตอนนี้ไปทำงานได้ส่วนคุณแม่นะคะแม่บอกว่าดื่มไปตอนแรกแม่ปวดในช่องท้องนะคะปวดช่องท้องประมาณ3วันนะคะ แล้ว ตอนนี้นะคะแม่สีหน้าสดใสมากสวยขึ้นนะคะ จากที่ ลงบันไดบ้านไม่ได้ แม่ลงได้เองตอนนี้นะคะไม่ต้องคอยพยุงไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ความดันอะไรก็ปกติแล้วตอนนี้นะคะซึ่งก็แม่ดื่มน้ำไปประมาณของแม่ประมาณ2ลังค่ะ แล้วก็ส่วนของสามีก็เกือบ2ลังนะคะตอนนี้เขาไปทำงาน แล้วนะคะ
โอ้โห
ค่ะก็ ขอคุณนะคะอยากจะขอขอบคุณผู้บริหาร ทุกท่านเลยที่ทำให้มีเมริตขึ้นมา และที่ขาดไม่ได้เลยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็คือคุณพี่วันทิพย์กับ
อืม
คุณพี่วันทิพย์ วันทิพย์วัฒนาและก็คุณพี่วรรณรัตน์โมราสิน ที่บังคับให้เข้ามาในเมริตนะคะแล้วพอทำแล้วดิฉันก็ คือกันเองนะคะ ได้แนะนำให้คนอื่นต่อนะคะตอนนี้ก็ได้สมาชิกหลายคนแล้วนะคะและก็
อืม ค่ะ
ได้แล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ไม่ต้องกลัวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะท่านมาถูกที่แล้วนะคะเมริตสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
อืม โอ้โห กดหัวใจรัวๆเลยให้กำลังใจพี่นันทชัดนะคะสุดยอดมากๆเลย อุ้ยสองลังเดินได้ทุกท่านคะมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาหลอกกันนะคะของแบบเนี้ยเนาะน่าดีใจบุญจริงๆเลยรู้สึก ขอบคุณมากๆเลยค่ะเคสนี้ เป็นเนาะมันเราเหมือนได้ช่วยชีวิตเนาะได้น้ำนี้เรารู้สึก ดีใจนะคะฉันมองว่าผู้บริหารทุกท่านก็คงอยากจะแบบปลื้มตันใจนะคะที่แบบน้ำนี้ได้ช่วยชีวิตนะคะกับสามีนะคะที่แบบ ชาครึ่งซีกนะคะมาตั้งนานเลยก็คือเป็นมาตั้งนานแล้วมาพึกนะคะโอ้โหกินไป2 ลังหายผู้ท่านคะไปไม่เป็นเลยฉันก็ยังไปต่อไม่เป็นเพราะทึ่งคุณแม่อีกสุดยอดมากเลยนะคะเคสนี้ใครอัดเทปไว้เมื่อกี้นี่บอกโอ้โหน่าชื่นใจมากเลย